안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กับ Character Playlist ของ ASA นั่นเองนะครับ เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปความยาว 1.1 วินาทีเท่านั้นนะครับทุกคน แต่ว่าเราก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของ ASA เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ บอกเลยว่า ASA นั้นเนี่ยที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านแห่งความนุ่มนิ่ม จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่แอบขี้เล่น แล้วก็มีความแบบดื้อๆซนๆอยู่บ้างนะครับ แต่พอไปเจอกับ member คนอื่นๆในวงเนี่ยก็เลยดูเบาไปเลย ดูเบาไปมากๆเลย เปิดคลิปมาก็มาพร้อมกับว่าการคิดท่า pose ประจำตัวกันแล้วก็แจกหัวใจ 3 ดวงไปเลยภายในคนเดียว ถือว่าเจ๋งมากๆเลยท่านี้เหล่า BABYMONSTER ต้องมาเพื่อทำท่าบูชาอสูรน้อยกันแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีไฮไลท์ที่เด็ดกว่านั้นอีก หลังจากนั้นเนี่ย ASA นะครับก็ไปพามักเน่น้อยของวงมานั่นก็คือ CHIQUITA นั่นเองนะครับ น้องแคนนี่ของเรามาโผล่ใน Character Playlist ของพี่ ASA อีกแล้ว มาทีนี้เนี่ยมาตั้งแต่นาทีที่ 18 วิเป็นต้นไปเลยไปจนจบคลิปเลยนะครับ ก็มาเล่นกล้องกับพี่ ASA นั่นเอง แต่ว่าเป็นการเล่นกล้องที่ เล่นอะไรกันนะครับ ใช้เอฟเฟกต์ของทางกล้องเนี่ยเปลี่ยนรูปหน้าของตัวเองไปแบบว่าเป็นคนละคนกันเลย ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูเป็นเอเลี่ยนบ้าง ดูเป็นคนหน้าบูดหน้าเบี้ยว คือเห็นแล้วก็คือต้องขำจริงๆนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่มันตลกมากๆ และเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องผ่านเอฟเฟกต์เหล่านี้มาแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันฮิตจริงๆนะครับ ก็คือย้อนกลับไปแบบ Y2K ASA มาพร้อมกับมักเน่แห่งความสดใสของ BABYMONSTER นะครับ มาถึงปุ๊บเนี่ย CHIQUITA ก็เต้นไปเลยหนึ่ง พี่ ASA ก็มองดูน้องด้วยความเอ็นดูพร้อมกับอดขำกับเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทางกล้องเนี่ยมีไว้ให้นะครับ ก็สลับกันเล่นเอฟเฟกต์ไปเล่นเอฟเฟกต์มาพร้อมกับคำถามที่ถามไปยังเหล่าแฟนคลับของ BABYMONSTER นะครับว่าใครสวยกว่ากันใครสวยกว่ากันระหว่างพี่ ASA กับน้อง CHIQUITA นะครับ แต่ว่าพอเห็นเอฟเฟกต์ที่เจอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือไปไม่เป็นไปไม่ถูกกันเลย ASA ถึงกับหลุดหัวเราะออกมาแบบกรากดังๆเลยแบบเป็นหัวเราะพร้อมกับความกรี๊ดมาพร้อมๆกันนะครับกับการใช้เอฟเฟกต์ที่ CHIQUITA นั้นเนี่ยขยับตัวลงไปพอพูดแล้วดูรูป CHIQUITA แบบนั้นก็คือจะหัวเราะจริงๆนะครับโชว์ฟันแบบ 365 องศา ASA ขำยังไงเนี่ยเราดูคลิปนี้ตอนแรกก็คือขำเหมือนกันกับ ASA แบบนั้นเลยนะครับทุกคนใครที่ไม่เชื่อย้อนไปดูคลิป Character Playlist ของ ASA แบบเต็มๆกันได้เลยขำไม่ขำหัวเราะไม่หัวเราะเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งสาวที่เดินเข้าประตูห้องมานะครับนั่นก็คือพริตานั่นเองเข้ามาแจมในคลิป Character Playlist ของ ASA ด้วย แต่ว่าพริตาก็มาแบบว่านิ่งๆ สวยๆนะครับมาแบบมากินโชว์หนึ่งแล้วก็แอบมาแวะเล่นเอฟเฟกต์กันสักเล็กน้อยก็จบด้วยท่า pose แบบ peak ๆสยะยิ้มพร้อมกับ inner ปังๆนะครับของ CHIQUITA ก่อนที่จะปิดคลิปไปด้วยเอฟเฟกต์เดิมแต่ว่าเป็นพี่ ASA คนเดียว บอกเลยว่า BABYMONSTER นั้นเนี่ยไม่น่าจะมีใครที่นิ่งที่สุดหรือว่าเรียบร้อยที่สุดนะครับเพราะแม้แต่ASAที่เป็นความหวังของหมู่บ้านเนี่ยก็ยังดื้อๆซนๆเลย แต่พอมาเจอกับ CHIQUITA เนี่ยก็เลยดูเบาไปในพริบตา เพราะ CHIQUITA เขาดื้อซนมากตัวตึง Pre-debut มาตั้งแต่เด็กนะครับแต่พี่แน่ๆเนี่ย Character Playlist นี้ก็ทำให้เห็นเลยว่าพี่ASAนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารัก สดใสร่าเริงถึงแม้ว่าจะดูเรียบร้อย พูดน้อยแต่ว่าต่อยหนักจริงๆนะครับทุกคนสดใสร่าเริงแบบนี้เจอ CHIQUITA เข้าไปก็พากันหัวเราะพากันเล่นขำไปสนุกสนานมากๆ เป็นเด็กที่สนุกสนานทั้งวงเลยจริงๆ สำหรับในคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ASA กับ Character Playlist ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ในตอนนี้ที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่ยอดวิวทะลุ 100,000 มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ลงมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับกับคลิปความยาว 1 นาทีนิดเดียว คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง